สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ <laughs> วันนี้ย่าก็ออกบ้านแต่6 โมงเลยทุกคน ไปดูนู่นดูนี่ดูนั่น ตอนแรกก็เปิดหน้าต่างก่อน พอเปิดหน้าต่างไปปุ๊บไปเห็นปลามันกระยุกกระยิกอยู่ นึกว่าปลานิลมันออกจากบ่อที่ไหนได้ไม่ใช่ทุกคน เป็นปลาหมอนะคะ ปลาหมอตัวเล็กๆ ย่าก็เอามาใส่ถังไว้ก่อน ไม่กล้าเอาไปลงบ่อกลัวว่ามันจะไปกินปลานิลเราหรือเปล่า ผลปรากฏ <laughs> ไปเก็บผักเนาะ กลับมาอีกทีปลาไม่อยู่ในหม้อที่เอาวางไว้แล้ว ไปไหนก็ไม่รู้หามันก็ไม่เจอนะ รู้ว่ากระเสือกกระสนจนไปถึงบ่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ย่าก็จะให้ไปดูความน่ารักของผักย่าเนาะ <laughs> ความสุขเล็กๆ <laughs> ความสุขเล็กๆของคนแก่เนาะ มันเป็นอะไรที่รู้สึกดีทุกคนดีมากเลยนะ กับการที่ได้มาอยู่กับ บรรยากาศแบบนี้เนาะ แต่ก็อาจจะเหงาไปสักนิดนึงสำหรับคนที่ชอบความบันเทิงเนาะ แต่สำหรับย่าอยู่ได้ค่ะ ชอบไม่ชอบวุ่นวายกับใครเนาะ ไปค่ะ ไปดูกันเนาะว่าย่าไปทำอะไรมาบ้าง เล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่มีอะไรมาก แต่ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขไปด้วยกันนะคะ ไปค่ะ จ๊ะเอ๋ ดูทุกคน แตงโมย่าเนาะ จมอยู่ในน้ำเลย เมื่อคืนฝนตก ทั้งคืน ตกหนักด้วย ดู แตงไทย เกลื่อนกลาดทุกคน ดู เหลืองอร่าม ไม่รู้สุกหรือเปล่า เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะคะ ลูกเล็กลูกน้อยเกลื่อนไปหมดทุกคน น่ะ ถั่วพูก็เลื้อยแล้วทุกคน ออกดอกแล้วด้วยละ ไม่ได้งามเหมือนกับของคุณหมายของท่านประธานนะ เนี่ยดู แต่มันก็เริ่มแล้วนะ นู่นน่ะ เริ่มเป็นพุ่มใหญ่แล้วทุกคน ถั่วพูนะ อันนั้นถั่วพู มาตัดน้ำเต้าหนีน้ำก่อนทุกคน ดูดิ น้ำเต็มเลย จะขายก็บ่พอ จะกินก็บ่ทัน ยากใจแท้เนาะ ฟักทองก็พยายามติดผลนะทุกคน ย่าก็เอาปุ๋ยมาใส่แล้วทุกคน แต่มันก็ไม่อยู่นะ พอมันติดแล้วมันก็เน่าไป ติดแล้วก็เน่าไป เพราะว่าฝนมันเยอะหรือเปล่า เราก็ไม่งามเหมือนของคนอื่นเขาเลยทุกคน หรือเพราะเราไม่ใส่ยา ของเราไม่มียาเลย มันก็เลยไม่อยู่ สุกไหม สุกไหมเธอ เนี่ย ทุกคน นอกจากเห็นแตงแล้วนะ เนี่ย ดูสิ มด มันมีลูกให้ย่ากินได้ก็เก่งมากแล้วค่ะ หลุดไหมเนี่ย อันเนี้ยหลุดไหม ยังไม่หลุด ยังไม่ร่วง ยังไม่หลุด ยังไม่ร่วง ก็ยังไม่เก็บกัน เพราะที่เก็บไปก็ยังกินไม่ทันครับ อุ๊ย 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 เดินนี่ก็เหยียบลูกแตงไป เพราะมันเกลื่อนกลาดเกินไป สุกหรือยังอะ ยัง ยังก็ปล่อย อันนู้นเหมือนจะสุกหลุดแล้ว นี่หลุดแล้วจริงด้วย หลุดก็เก็บกัน อุ๊ย อุ๊ย ตกใจ ดู ดู จ๊ะเอ๋ ดูสิ ดูสิ นางออกดอกแล้วทุกคน จะได้กินแล้ว ไม่ได้งามได้แงะเหมือนคนอื่นเขาเลย ก็อุตส่าห์จะติดให้ ถั่วพู ถั่วพูทุกคน นู่น เป็นแถวเป็นแนวนะทุกคน มันกำลังเลื้อยขึ้น ขึ้นตะข่าย เก็บไปก็ดึงขยะ ดึงอะไรอะ หญ้าไปด้วย เพราะฝนมันตกดึงง่ายทุกคน ดูทุกคน พอทำเก็บผักไปด้วย ดึงหญ้าไปด้วยนะทุกคน ดู อันนี้ก็น่าจะสุกแล้วทุกคนนั่นน่ะ ดูทุกคน เหลืองเต็มไปหมดเลย แต่ยังเก็บไม่ได้นะคะ มันยังไม่หลุด ยังไม่หลุดปิง เดินไปถอนหญ้าไป ให้ถั่วพูเนาะ ถั่วพูมันก็เริ่มงาม ความสุขเล็กๆของคนชรา กกนี้ก็ออกดอกแล้วนะทุกคน นี่ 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 อันนี้เข้ามาซูมให้ดูใกล้ๆนะ ใกล้จะได้กินฝักแล้วทุกคน ถ้ามีฝักย่าจะทำราดหน้าถั่วพูให้กินนะคะ นี่ นี่ อันเนี้ยออกดอกตะโคนดินเลยทุกคน เดี๋ยวก็จะเด็ดยอดให้นางหน่อยนึง เลื้อยไป จะได้แตก จะได้แตก เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน หนักบ้างเบาบ้าง เห็นน้องแตงไหมทุกคน เห็นน้องแตงไหมคะ อยู่ในน้ำเลยทุกคน ดู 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 เมื่อคืนคงจมน้ำเลยสิท่า ใช่ไหม ตะไคร้ก็ชุ่มฉ่ำอยู่ในน้ำเลยทุกคน <laughs> น้ำชุ่มฉ่ำไปหมด น้ำเกือบเต็มบ่อเลยเมื่อคืนนี้ ตกซะ ตกน้อยตกใหญ่มากมาย ถั่วลิสงที่ย่าปลูกก็ขึ้นแล้วทุกคน รอให้โตอีกนิดนึงก็จะได้พรวนดินกัน น้อยหน่าก็อยู่ครบหมดเลยนะ เราก็มาดูกันว่าเราจะได้กินน้อยหน่า มันจะกี่เดือนที่จะได้กินเนาะ น้อยหน่า ได้ไว้หลายหลายต้นอยู่ค่ะ ย่าก็เอาถั่วลิสงมาปลูกข้างๆนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลัง โน่นถั่วลิสงทั้งนั้นเลยค่ะ ปลูกไปเรื่อยเลย ยาวไปนู่น โอเคนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆนะ น่าจะไม่เกิน 5 นาทีหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะทุกคน เพราะว่า ทำแล้วมือไปโดน แล้วก็มันก็เลยดับไปดับไปอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยไม่รู้ว่ากี่นาที เดี๋ยวเอามารวบรวม ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจคนชราทำสวนด้วยนะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ